สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกับแผงจรพระเครื่องอีกแล้วนะพี่นะนะครับดำเนินการต่อแบบเรื่อยๆไปเลยนะครับยาวๆไปพี่นะครับกับราคาโปรโมชั่น 300 บาทของเรานะครับพี่ลองมาดูหน้าพานก่อนนะครับราคา 300 ของเรานะครับไม่ใช่ทั่วไปนะครับลองดูพี่นะครับแล้วพี่จะเข้าใจนะก็ไม่ต้องพูดอะไรมากมายนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับผมขึ้นไว้ให้แล้วนะครับสายด่วนสายตรงเข้ามาหาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอ วันนี้ก็นะครับ300มีอะไรบ้างนะครับน่าตื่นเต้นเร้าใจขนาดไหนนะครับเรามาพบกันดีกว่านะสำหรับรายการแรกวันนี้นะครับรายการแรกวันนี้นะครับเร้าๆไปเลยพี่นะครับเอาแบบเร้าใจไปเลยนะครับมันไม่น่าขาย300ได้อะพี่นะครับดูเนื้อนี่ นะครับพี่ลองดู พระชีราชอินโดจีนตรงนี้นะครับเห็นไหมนี่นะครับไม่น่าขาย300พี่นะครับพี่ดูพระคาบเบ้ายังอยู่เลยนี่นะครับคาบเบ้าอยู่เลยพี่นะครับไม่เอาไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับจัดให้แบบคราบน้ำทองแบบกระจายอยู่เลยนี่ดูคราบน้ำทองด้านข้างนี่นะครับเห็นไหมร่องรอยการหล่อผิวน้ำตาลออกอมไม่ไหม้นะครับเห็นไหมร่องรอยการหล่อนะครับความเป็นธรรมชาตินี่ตะไบเก่าๆโหดๆแบบนี้นะครับเห็นไหมเส้นฉลากนะพี่นะเป็นเส้นฉลากยาวลงมาเลยพี่นะครับแตกในบล็อกนะครับหล่อโบราณพี่นะครับนี่ตะไบโหดๆ โอ้โหไม่จัดได้ไงพี่นะครับ300 บาทนะครับราคานี้ไม่มีอีกแล้วพี่นะครับเอาพระองค์ใหญ่บ้างไหมนะครับนี่ก็ไม่น่าขายได้300อะพี่นะครับมาแบ่งให้เลยนะครับทางแผงจรของเรานะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามผมนะครับก็ขอให้กดถูกใจให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับใครที่ถูกใจก็ขอให้รวยๆเฮงๆนะพี่นะนะครับเอาไว้เป็นกำลังใจให้กันพี่นะครับพระ300 บาทพร้อมส่งอ่ะพี่นะครับพี่ลองดูแล้วกันหน้าพระแบบนี้ องค์ละ300 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับพร้อมส่งให้ด้วยนี่ครับพี่300นะครับอันนี้น่าจะเป็นพวกพระเทิดขนนกหรือไม่แม้ก็เป็นพวกโซนสไตล์ลพบุรีพี่นะครับเป็นพระขุดได้อะนะครับผมก็ไม่รู้คือพระอะไรนะครับได้เก่าพี่นะครับได้เก่าแล้วก็ชุดนี้พี่ นะครับชุดนี้ผมเอา300นะชุดนะพี่นะ2องค์นี่ผมเอา300นี่ดูกุมารเนี่ยนะครับพี่ดูกุมารเนี่ยอยู่ในสีผึ้งนะครับกุมารองค์นี้นะครับอยู่ในสีผึ้งนะพี่นะเดี๋ยวดูคราบสีผึ้งนี่นะฮะเดี๋ยวหาว่าโม้นะครับเนี่ยเดี๋ยวดูคราบสีผึ้งเนี่ยเห็นไหมดูด้านในเนี่ยเห็นไหมเรื่อมเมื่อเมือกเลยพี่นะครับคราบสีผึ้งเนี่ยเห็นไหมนี่ดูคราบสีผึ้งด้านในตรงซอกลึกๆเนี่ยนะครับองค์นี้อยู่ในสีผึ้งนะครับตลับสีผึ้งแล้วก็ชิ้นนี้ก็เป็นสีผึ้งเหมือนกันนะครับเพราะว่าได้มาเนี่ยแม่ดูตะกรุดเนี่ยตะกรุดสาลิกาเนี่ยแล้วดูคราบสีผึ้งนะครับสีผึ้งสีเขียวนี่หลวงพ่อทาบหรือเปล่านะครับพ่อทาบกระบอกขึ้นผึ้งอะพี่นะครับเดิมๆพี่นะครับ300 บาทไม่มีแล้วนะครับผมบอกเลยไม่มีแล้วนะครับชุดนี้นะ2องค์นี่ผมให้300เลยผมแบ่งให้นะครับเอาใจลูกค้ากันหน่อยนะครับช่วงนี้ต้องเอาใจลูกค้ากันหน่อยนะครับไปกันต่อครับพี่นะครับกับรายการนี้ นะครับรายการนี้ก็จะเป็นพระปิตานะครับเป็น เหรียญรูปไข่พระปิตานะครับหลวงพ่อแก้วเกสาโรปี19นะครับหลวงพ่อแก้วเกสาโรนะครับเหรียญเก่าเหรียญเดิมครับพี่นะครับดูคราบแล้วกันพี่นะครับดูร่องรอยในการเลี่ยมเนี่ย หูปิ้นปิ้นไหมดูหูเหรียญนี่พี่ดูหูเหรียญนี่นะครับปิ้นปิ้นและมีเส้นขนแมววิ่งของขวางนะครับบอกเลยว่าเป็นธรรมชาตินะครับบอกเลยว่าเป็นธรรมชาติครับพี่สำหรับองค์นี้นะครับเหรียญนี้นะหลวงพ่อแก้วเกสาโลนะครับ300 บาทนะครับ300โอ้โหนี่ครับพ่อแดงนี่300นะครับ500เราไม่ขายขาย300เลยนี่จบให้เลยเนี่ยนะครับจบให้เลยพี่นะครับพระสมเด็จหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับสมเด็จหลวงพ่อแดงนะครับดูการต่อโค้ดเนี่ยต่อโค้ดตีตาว่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะครับก็ใครเป็นก็ไปนะครับใครเป็นก็ไปพี่นะครับแผงจรพระเครื่องของเราก็มาแบ่งให้นะครับนำมาแบ่งให้พี่นะครับและไม่ใช่พระทั่วไปนะที่นำมาแบ่งให้พี่นี่พระเด็ดๆทั้งนั้นนะครับราคา300พี่นะครับราคาไม่น่าขายได้300พี่นะครับมาแบ่งให้นะครับใครไวใครได้แล้วกันพี่มาร่วมสนุกกันนะครับพ่อแดงครับพี่300นะครับพระสมเด็จพุทธจารย์โตครับพี่นะครับพุทธจารย์โตองค์นี้นะครับพี่ลองดูนี่ดูคราบแดงๆนี่นะครับดูคราบยาขัดแดงๆนี่นะครับร่องรอยการหล่อโบราณนะร่องรอยการหล่อโบราณเม็ดผดเม็ดเดือดนะครับเม็ดผดเม็ดเดือดเนี่ยดูนี่ดูคราบเนี่ยโอ้โหพี่เอ้ยนะครับพระหล่อโบราณจ๋าๆแบบนี้นะครับในราคา300นะในราคา300ครับพี่นะครับใจหายใจคว่ำนะใจหายใจคว่ำเลยพี่มีกิ่งอุดด้านล่างด้วยนะครับมีกิ่งอุดด้านล่างด้วยพี่เอาไป300 บาทครับพี่รูปหล่อโบราณสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีนะครับองค์ต่อไปครับพี่นะครับองค์นี้เลยนะครับเนื้อว่านหลวงปู่ทวดครับพี่นะครับคล้ายๆพิมพ์พระรอดครับพี่หน้าโตๆเนี่ยนะครับน่าจะเป็นของ อาจารย์นองเปล่านะครับเป็นของพระอาจารย์นองหรือเปล่าแต่พระอาจารย์อะไรก็ไม่รู้นะครับผมให้เลย300นะครับเนี่ยจมูกโตๆพี่แก้มโหนกๆเนี่ยนะครับเป็นเนื้อว่านแห้งแกรกเลยพี่นะว่านแห้งๆเลยนี่เดิมๆจริงๆนะครับแห้งจนขึ้นไขขาวอ่ะพี่นะแห้งจนขึ้นไขขาวอ่ะเอาสัก300นะครับ300สบายๆนะครับ300เลยนะไปกันต่อครับพี่พระชัยองค์นี้ นะครับกับพระชัยนะครับนะพระชัยองค์นี้เป็นเนื้อตะกั่วครับพี่เหมือนจะมีการปิดทองด้วยนะดูคราบตรงซอกลึกๆนะดูคราบตรงซอกลึกๆดีพี่นะครับเหมือนจะมีการปิดทองด้วยพี่นะครับก้นอุดคลั่งนะครับก้นอุดคลั่งธรรมดาที่ไหนอะนะครับไม่ใช่แล้วนะครับแบบนี้นะราคา300ไม่มีอีกแล้วครับพี่นะครับก้นแบบนี้นะครับโหดๆแบบนี้เนื้อนี่แบบโหดเลยพี่นะครับเอาไป300นะครับ300ครับพี่ใครคัดก่อนได้ก่อนโหโคตรได้เปรียบอะพี่นะครับพระแบบมาพระหลักๆทั้งนั้นเลยนะฮะพระหลักทั้งนั้นเลยพี่นี่ดูเหรียญนี้นี่นะครับไม่น่ามาขาย300แก้วนะครับเหรียญแบบนี้นะครับนำมาแบ่งให้นะครับโอ้โหเลยนะลองโอ้โหเลยพี่ดูนี่นะครับเหรียญปี15เนี่ยโอ้โหพี่ดูพระนะครับนี่เหรียญปี15ครับพี่นะครับอนุสรณ์100 ปีครับพี่สมเด็จพระจารย์โตครับพี่นะครับสมเด็จพระจารย์โตนะพี่นะอนุสรณ์100 ปีนะครับเหรียญอยู่ในเลี่ยมนะครับเลี่ยมพร้อมใช้ด้วย300 บาทนะครับ300 บาทให้โลกตะลึงไปนะครับ300นะครับแล้วก็องค์นี้ นะครับองค์นี้คล้ายๆเบี้ยแก้นะครับแต่หุ้มด้วยตะกั่วนะครับหุ้มด้วยตะกั่วคล้ายๆเบี้ยนะครับแล้วมีการจานยันนะและมีการจานยันครับพี่พลิกมาครับพี่เจอตะกรุดหนึ่งดอกแบบยาวๆนะ เขาเรียกว่าอะไรนะฝังไปด้วยเนื้อผงนะครับมวลสารต่างๆนะครับแล้วก็มีการจานทับอีกหนึ่งทีเอาไป300นะครับไม่รู้เป็นเครื่องรางที่ไหนนะครับเอา300นี่ครับสมเด็จงอแกะนะครับพระสมเด็จงอแกะเก่าโอ้โหดูครับนะครับเก่าขนาดไหนอะพี่นี่งอเหลืองเป็นเทียนเลยนี่นะครับสมเด็จงอแกะเก่าเอาเท่าไหร่300นะครับนี่นะครับผมมาแบ่งปันให้พวกพี่ๆสมาชิกนะ300 บาทครับพี่โอ้ว้าวกันเลยนะว้าวกันเลยพี่ไม่มีอีกแล้วนะครับ300นะไม่มีอีกแล้วนะครับจบแล้วจบเลยนะ300นะครับ นี่ต่อไปครับพี่นี่ครับหลวงปู่กาหลงครับพี่ปี50นะปู่กาหลงวัดเขี้ยวแก้วนี่สภาพพระสวยๆครับพี่นะครับเส้นหน้าผากยังติดคมชัดลึกอยู่เลยนะเส้นหน้าผากยังติดคมชัดลึกอยู่เลยพี่นะครับเหรียญนี้300 บาทครับพี่ถักวินเทจมาเดิมๆ300 บาทครับพี่หลวงปู่กาหลงครับพี่ นะครับ300 บาท พระกิ่ง นะครับพระกิ่งองค์นี้เป็นพระกิ่งทรงเครื่องนะครับผมเรียกแบบนี้ดีกว่าพระกิ่งทรงเครื่องนะครับนี่สัญลักษณ์แบบนี้เลยนะครับทรงเครื่องเป็นรูปดอกไม้นะครับนะทรงเครื่องเป็นรูปดอกไม้ครับพี่นะครับแล้วก็นี่ครับนะมีตัวยันนะครับมีตัวยันอยู่2ที่นะครับเป็นหนังสือแล้วก็มีกิ่งอุดตรงกลาง เอาไป300 บาทนะครับ300 บาทครับพี่นะครับพระกิ่ง300นะครับพระสมเด็จ นะพระสมเด็จครับพี่องค์นี้มีค่าเหมือนจะลงรักปิดทองไว้ด้วยเนี่ยนะครับองค์นี้เหมือนจะลงรักดำไว้นะครับพระสมเด็จนะครับพระสมเด็จราคา300อะพี่นะครับแบบนี้เนี่ยนะราคา300นะครับไม่มีอีกแล้วนะครับไม่มีอีกแล้วจ้ะพี่นะครับดูหน้าพระแล้วโอ้โหไม่น่าจะรอดนะครับวันนี้นะ300นะครับ300เอาไปต่อนะครับหลวงปู่แหวน นะครับหลวงปู่แหวนครับพี่นี่ครับเป็นรูปหล่อนะครับคอเอียงๆนะพี่นะหลวงปู่แหวนสุจินโนนะครับหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังเรานี่เองนะครับเชียงใหม่เชียงใหม่ครับพี่มีกิ่งด้วยลั่นๆเลยเนี่ยนี่ฟังถึงกิ่งเนี่ย โอ้โหลั่นๆเลยพี่นะครับหลวงปู่แหวน300นะครับหลวงปู่แหวนนะ300ครับพี่ไม่ได้ขายเอาอะไรนะขายเอาชื่ออย่างเดียวเลยพี่นะครับไม่ต้องเอาแล้วกำไรนะครับเอาชื่ออย่างเดียวนะนี่ครับองค์นี้ครับพี่นะครับองค์นี้ก็จะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับอุปประชาวัดบ้านทวนนะครับพี่ดูพื้นผิวโลหะนะครับดูความเก่าความตึงนะครับกระแสโลหะนะครับนี่เก่าจริงๆครับพี่อุปประชาวัดบ้านทวนนะครับ300ขายไปได้ นะครับ300 บาทนี่เหรียญเดิมๆเลยนี่เหรียญแบบว่าไม่มีบวมด้วยเนี่ยนะครับนี่เหรียญไม่มีบวมเลยเนี่ย300นะครับเสียดายพระนะครับวันนี้ไปกันต่อครับพี่นะครับไม่เป็นไรนะครับใครไวใครได้นะครับใครไวใครได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งครับพี่โอ้โหดูนี่ดูเนื้อดินนี่ละเอียดเนียนตานะพี่นะละเอียดเนียนตาเหลือเกินเลยพี่นะครับซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งนี่ดูเนื้อนี่ ละเอียดยิบเลยพี่300นะครับราคานี้อีกแล้ว300โอ้โหวิววิวนะครับวิววิวจอบหลวงพ่อเงิน นะครับจอบหลวงพ่อเงินครับพี่ต่อ500ไม่โดนนะครับมาโดน300วันนี้นะครับดูที่ใครจะคือผู้โชคดีนะครับดูเอาละกันพี่ดูจอบหลวงพ่อเงินตรงนี้นี่ดูหูปิงนี่นะครับดูหูปิงนี่เก่าเดิมๆเลยนี่300ครับพี่นะครับ300ครับพี่นะครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินแล้วก็เหรียญนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อปี้นะครับใช่ไหมใช่หลวงพ่อปี้ไหมนะครับสุโขทัยเนี่ยนะครับสุโขทัยเนี่ยนี่หลวงพ่อปี้นะครับนะวัดปราณหอยนะครับวัดบรานหอยสุโขทัยนะครับสุโขทัยครับพี่บิดาแห่งอักษรไทยครับพี่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับ1818ชัดๆ300 บาทนะครับ300 บาท นะครับหลวงปู่สุขนะครับอันนี้เป็นปู่สุขครับพี่เป็นพิมพ์อะไรบัวฟันปลานะครับเป็นพิมพ์บัวฟันปลาครับพี่นะครับซึ่งก็เก่าอยู่แล้วนะครับเก่าอยู่แล้วแล้วก็ด้านหลังครับพี่นะครับดูคราบไข่ขึ้นดินะครับเป็นเนื้อตะกั่วเก่าครับพี่พิมพ์บัวฟันปลา300 บาทนะครับปู่สุขก็300นะครับแล้วก็นี่ครับเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อคล้ายนะครับเหรียญพ่อเดิมพ่อคล้ายเหรียญใช้ช้ำใช้ศึกนะครับเหรียญใช้ช้ำใช้ศึกเลยพี่นี่ครับพ่อเดิมพ่อคล้ายนี้ปี2483นะครับปี2483นะครับไม่ใช่ปี82นะนี่เป็นปี83นะครับ300 บาทนะ300 บาทครับพี่หลวงพ่อเดิมพ่อคล้ายนะครับนี่ครับหลวงพ่อกวยไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับพระองค์นี้ครับพี่ปกโพหลวงพ่อกวยนะครับพระพิมพ์ปกโพหลวงพ่อกวยครับพี่ สไตล์พระนะครับดูเอาแล้วกันพี่ผงน้ำมันนะครับโพ9ใบนะครับโพ9ใบครับพี่พระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับพระแม่ธรณีบีบมวยผมแบบนี้นะครับเอาไปอีกสัก300 บาทไปพี่นะครับแบ่งปันกับพี่ๆสมาชิกกันไป300 บาทนะครับหลวงพ่อกวยผมนะครับไปกันที่พระหูยานนะครับอยู่ในกรอบเก่าๆครับพี่นะครับนี่ประหลอดวาวๆเลยนะครับประหลอดวาวๆเลยพี่นะครับพระหูยานองค์นี้นะครับนะอยู่ในเลี่ยมเดิมๆเลยพี่อันนี้เลี่ยมหลังมองไม่เห็นเอาไป300 บาทนะครับ300 บาท นี่ครับองค์ต่อไปนะครับองค์ต่อไปก็จะเป็นนี่ครับพี่หลวงพ่อเพชรนะครับพ่อเพชรที่ไหนหนอพ่อเพชรที่ไหนหนอนะครับนะเหรียญทรงเสมาด้วยนะครับเป็นเหรียญทรงเสมาครับพี่วัดบางช้างใต้นะครับ3,000นครปฐมครับพี่300 บาทนะเดิมๆดูง่ายๆพี่นะครับเหรียญนี่เบสิกเหรียญเลยดีกว่า300 บาทจ้ะพี่นะครับเหรียญนี้นะบางช้างใต้นะครับหลวงพ่อเพชรบางช้างใต้300 บาทนะครับ นะครับยังไม่จบครับพี่นะครับสำหรับพระชัยองค์เล็กนะครับเป็นพระชัยสองหน้านะครับพระครูสอนนะครับพระครูสอนครับพี่โอ้โหวัดมักกะสันปะใช่ไหมพระครูสอนครับพี่นะครับเป็นพระชัยสองหน้า300 บาทครับพี่นะครับตีว่าหน้าละ150เองเนี่ยนะฮะ300 บาทครับพี่นะครับพระชัยสอนหน้าสองหน้านะพี่นะพระครูสอนนะครับพระครูสอนเอาไป300 ต่อเนื่องครับพี่นะครับหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับพ่อแช่มนะพี่นะพ่อแช่มวัดฉลองครับพี่ภูเก็ตนะครับพ่อแช่มฉลองภูเก็ตนะครับเหรียญภูเก็ตนะพี่นะ300 บาทนะครับเหรียญภูเก็ตใครเห็นว่าแพงนะครับเอาไป300นะครับราคามันต้องเร้าใจอย่างนี้แหละนะครับถึงจะสนุกนะมันถึงจะสนุกครับพี่ดูหน้าพระดิแข็งโป๊กนะครับนะหลวงพ่อขอมนะครับหลวงพ่อขอมครับพี่ดูเหรียญนี่อาจจะใช้ช้ำไปบ้างนะครับพ่อขอมสุพรรณบุรีครับพี่วัดไผ่โลงวัวนะครับนะเหรียญหลวงพ่อขอมนะครับด้านหลังเป็นพระเป็นพุทธโคดมนะครับนั่งประทับอยู่ด้านหลังนะครับนี่ห่วงนี่ปิ้นปิ้นเดิมๆนะห่วงปิ้นปิ้นเดิมๆเลยพี่สุพรรณบุรีนะครับสุพรรณบุรี300 บาทเลยจ้านะครับ300 บาทนะครับไปต่อ ไปกันต่อครับพี่นะครับกับเขาเรียกว่าเครื่องรางอีกหนึ่งชิ้นนะครับซึ่งเครื่องรางชิ้นนี้นะครับเป็นพิษสมรใช่ไหมของหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับตะกรุดใบลานบางปืนนะตะกรุดใบลานบางปืนนะครับสำหรับองค์นี้ก็จะเป็นการลงรักแดงนะครับเชือกร้าวๆลั่นๆนะครับเชือกเปื่อยไปหมดแล้วนะเชือกเปื่อยไปหมดแล้วพี่นะครับสำหรับตะกรุดชิ้นนี้นะครับก็เอาไปอีก300นะครับเอาไม่รู้ละใครไวใครได้วันนี้นะครับใครไวบอกเลยว่าได้เปรียบสุดๆนะครับกับเต่าครับพี่นะไปกันต่อ นะครับพี่ลองดูเต่าเนี่ยนี่เต่าหลวงพ่อเงินเนี่ยแล้วซึ่งในการหล่อโบราณนะครับพี่ลองดูช่อด้านล่างนะครับพี่ลองดูช่อด้านล่างอันนี้ชี้ให้เห็นเลยในดูช่อเนี่ยนะช่อเขามีความเป็นธรรมชาติเห็นไหมนะครับเขาจะมีเม็ดผลเม็ดเดือดแล้วก็จะมีคราบเบ้าบางๆอยู่ตรงนะครับโคนช่อเห็นไหมจะมีคราบเบ้าเทาๆนะครับอันนี้หล่อโบราณนะพี่นะครับเต่าหล่อโบราณนะครับวัดบางคลานนะครับชัดเจน 100% เลยพี่นะครับองค์นี้300นะครับมันไม่น่าขาย300อะพี่นะครับเอาตรงเลยดีกว่านะครับเต่าชัดๆเลยพี่นะครับแล้วก็เหรียญ นะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญของหลวงพ่อลุ่งนะครับเหรียญหลวงพ่อลุ่งครับพี่ดูเส้นหน้าผากนะครับพี่ลองดูเส้นหน้าผากดูแววตาจมูกปากนะครับแววตาจมูกปากครับพี่นะครับพศอยู่ด้านหลังนะครับพศอยู่ด้านหลังนะเห็นชัดๆนะครับเห็นชัดๆเลยพี่นะครับเส้นขนแมววิ่งเขาเรียกว่าเส้นวิ่งขวางนะครับเส้นวิ่งขวางแบบชัดเจนนะเส้นวิ่งขวางแบบชัดเจนครับพี่นี่หูปิ้นๆนี่ ราคาแบบนะ300นะครับ300นะขายเอาชื่อครับพี่นะครับไม่เอาแล้วนะกำไรวันนี้นะครับจัดได้จัดไปพี่นะครับสำหรับองค์นี้ก็จะเป็นพระลีลานะครับพระลีลาองค์นี้นะครับ ดูขึ้นคาบไข่ดินะดูขึ้นคาบไข่ดิพี่นะครับองค์นี้ก็จะเป็นรอยจานแบบเก่าๆนะครับรอยจานแบบเก่าๆเลยพี่นะครับสำหรับองค์นี้นะ สำหรับองค์นี้นะพี่นะเอาไป300 บาทนะครับ300 บาทนะพี่พระลีลานะครับ ใกล้จบแล้วนะใกล้จบแล้วพี่นะครับนี่ครับละคังหลังค้อน นะครับหล่อโบราณครับพี่นะครับสไตล์หล่อโบราณพี่น่าจะมองกันออกนะครับระฆังหลังค้อนนะพี่นะหล่อโบราณนะครับหล่อโบราณเห็นไหมขึ้นคาบเขียวเลยนะครับขึ้นคาบเขียวๆเลยพี่นะครับระฆังหลังค้อนนะครับสไตล์พระแบบนี้นะครับสไตล์พระแบบนี้นะเอาไป300 บาทนะครับระฆังหลังค้อนนะครับโอ้ยน่าซื้อมากพี่นะสไตล์พระแบบเดิมๆนะครับแล้วก็พระกิ่งนะครับพระกิ่งหล่อโบราณนะครับเนื้อออกขาวๆนะครับเนื้อออกขาวๆครับพี่พระกิ่งหล่อโบราณนะครับซึ่งผมก็ไม่ทราบที่นะครับว่าจะเป็นกิ่งออกที่ไหนนะครับที่ไหนไม่รู้แต่ที่รู้อ่ะเดิมๆแน่นอนนะครับเดิมๆและเก่าสไตล์แบบนี้นะพี่นะแผงจรพระเครื่องของเราจัดให้ได้เสมอนะครับจัดให้ได้เสมอครับพี่นะองค์นี้ไปสัก300พี่นะพระกิ่ง300พี่ดูหน้าดูตาพระกิ่งเนี่ยนะครับสไตล์พระกิ่ง300พี่หน้าตาแบบนี้เหรอ <laughs> นะครับไม่มีอีกแล้วนะครับบอกเลยไม่มีอีกแล้วนะครับรายการนี้รายการสุดท้ายและท้ายสุดของวันนี้นะครับพระปิตาครับพี่นะครับสายชลบุรีนะครับวัดเครือวันนะครับพระปิตาเนื้อผงคุกรักนะครับผงคุกรักครับพี่ดูนี่นะครับหลังแบบลึกๆเลยนะครับแบบลึกๆเลยพี่วัดเครือวันนะครับอาจารย์ปานเปล่านะครับอาจารย์ปานเปล่าวัดเครือวันเนี่ยอาจารย์ปานวัดเครือวันเปล่าโอ้โหเดิมๆพี่นะเนื้อแห้งแก๊กเลยนะครับเนื้อแห้งแก๊กเลย300พี่นะครับเอาแค่นี้พอวันนี้นะครับนะเอาแค่นี้พอพี่ <laughs> นะครับใครสนใจองค์ไหนนะครับเชื่อได้ว่าน่าจะเกือบหมดแหละนะครับก็สนใจองค์ไหนก็โทรเข้ามาเลยพี่นะครับสายด่วนสายตรงเข้ามาเลยผมขึ้นไว้แล้วนะครับเบอร์โทรผมขึ้นไว้แล้วยิงเข้ามาเลยพี่นะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ